สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธี ผสมเหยื่อ ตกปลานิลปลาเกล็ด เพื่อเป็นแนวทางครับ อุปกรณ์ก็มี ขนมปังปั่นขาวครับหนึ่งถุง แยมโรจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับหนึ่งถุง ลำละเอียด หนึ่งถุงครับ โอเมก้าสี่หนึ่งถุงครับ โอเมก้าสี่นี้ถ้าเราไม่มีเราใส่เป็น หัวอาหารปลากินพืช เก้าเก้าห้าหนึ่ง เทอร์โบ และ เก้าเก้าสามสอง เอาสองอย่างนี้มาผสมกันครับ ให้มันได้ครึ่งโล แล้วก็ไข่ไก่สองฟอง จะเป็นไข่เป็ดก็ได้ครับ นมจืด จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ กล่องหนึ่ง กากมะพร้าวเราจะใส่ประมาณสองกำมือครับ เพราะว่าในโอเมก้าสี่มีกากมะพร้าวสำเร็จผสมไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการผสมเหยื่อ ครับ ดูวิธีผสมเหยื่อครับ ใส่ลำลงไปครับ จากนั้นตามด้วย ขนมปังปั่นขาวครับ และก็โอเมก้าสี่ครับหนึ่งถุง ถ้าโอเมก้าสี่ไม่มีก็เอาหัวอาหารปลากินพืช เก้าเก้าห้าหนึ่ง เทอร์โบ กับ เก้าเก้าสามสอง ผสมกันให้ได้อย่างละ ผสมกันสองอย่างให้ได้ครึ่งโลครับ อันนี้คือ แยมโรครับ ผมปั่นเลยจะได้ ไม่ต้องมา ขยี้ให้นาน กากมะพร้าวครับใส่สองกำมือ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เมื่อผสมกันเสร็จแล้วก็ มาตีน้ำราดครับ ไข่ไก่ถ้าเป็น ลูกเล็กเกินใส่สามใบเลยครับ ตีให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วก็ คนครับ อย่าปั้นนะครับ ตีตีอย่าไปปั้น ขยี้ขยี้ขยี้ครับ ขยี้คนให้มันทั่วให้ไข่มันทั่วครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาใส่ถุงครับ มัดปากไว้ พรุ่งนี้เช้าเราก็เอาไปผสม น้ำที่หมาย ตกได้เลยครับ เราจะปั้นนิ่มก็ได้ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม โอกาสหน้าจะนำ คลิปดีๆ สาระดีๆ สูตรเหยื่อดีๆ มาแนะนำครับ ขอบคุณครับ